พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 29 มีนาคม 2563 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆนะคะ คลิปนี้เป็นพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 29 มีนาคม จนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 30 มีนาคมค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศไว้ดังนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีลมร้อนจัดบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง โดยมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วย ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยา เมื่อเวลา 4 นาฬิกา หย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศร้อน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ฝุ่นละอองในระยะนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล มีกำลังแรงขึ้น ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงน้อยลง ส่วนภาคเหนือตอนบน อากาศลอยตัวขึ้นได้ไม่ดีในตอนเช้า เกิดการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมาก ส่วนมากทางตอนบนของภาคค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคนะคะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิต่ำสุด 18-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-41 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 20-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ สรุปพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 29 นี้นะคะ ภาคที่จะมีฝนตกก็คือภาคอีสานนะคะ บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ และภาคตะวันออกแถวจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี ตราดนะคะ แล้วก็ภาคใต้ค่ะ แถวจังหวัดประจวบ สุราษฎร์ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส แล้วก็ฝั่งอันดามันเล็กน้อยค่ะ นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประจำวันที่ 29 มีนาคมค่ะ พี่น้องทุกท่านนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 3 เมษายนนี้นะคะ กรมอุตุได้แจ้งเตือนผ่านทางเว็บไซต์ ว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ก็คือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคตะวันออกค่ะ ให้ระวังพายุฝนฟ้าคะนอง รวมทั้งลูกเห็บตกไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคลิปพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ที่ช่องชาวบ้านตาดำๆเป็นประจำทุกวันค่ะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ